กองหน้าเบอร์หนึ่งของไทย Made in Thailand สู่ลีกเบอร์หนึ่งของโลกในลาลิก้าของสเปน มุ้ย ธีระ คุณผู้ชมครับ ข่าวที่ฮอตแล้วก็ท็อปที่สุดในโลกของกีฬาในประเทศไทยนะวันนี้คือการกลับมาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาในฐานะนักเตะซุปเปอร์สตาร์ของทีมในลีกสูงสุดของสเปนลาลีกาก็คือทีมอัลเมเรียนะครับแล้วก็ตอนนี้การที่จะเจอกับธีรศิลป์แดงดาหรือว่าเทพมุ้ยเป็นสิ่งที่ยากมากเพราะตอนนี้เขาอยู่ภายใต้การดูแลในระบบที่เรียกกันว่า World Class ก็คือตอนนี้สโมสรในยุโรปเป็นคนดูแลเขาแล้วการจะเข้าไปพูดไปคุย ยากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมก็ทราบดีนะครับว่าอะไรที่ยาก อะไรที่ท้าทายอะไรที่สุด super exclusive แชมป์พีรพลและ Top News ต้องพยายามจัดไปให้ท่านผู้ชมเปิดใจคุยกับมุ้ยธีรศิลป์แดงดากับครั้งแรกที่เขากลับมาแต่มาครั้งนี้มาในฐานะสมาชิกของสโมสรในยุโรปสโมสรในลาลิก้าลีกสูงสุดของสเปน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผมและทีมในฐานะผู้ผลิตและพิธีกรรายการกีฬาบันเทิงและวาไรตี้ของช่อง สาม ถูกเชิญให้ไปเป็นวิทยากรนะครับที่เชียงรายภายใต้หัวข้อ The Success Hunter นักล่าความสำเร็จล่าอย่างเป็นที่จดจำนั้นช่วงเช้าครับผมและก็ทีมงานได้เดินทางไปที่สนามบินนะฮะแล้วก็โชคดีจริงๆครับทีมอัลเมเรียและธีรศิลป์ก็กำลังจะเดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดภูเก็ตพอดีเลยก็เลยได้เวลาร้องเพลงพี่เบิร์ดครับฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวสเปนสนุกไหม จะได้เล่นหรือเปล่า เดี๋ยวมุ้ยจะต้องมาตอบนะฮะสิ่งที่มุ้ยดูมีความสุขมากครับคือการบริหารจัดการที่เป็นมืออาชีพนะครับ เฮ้ยมืออาชีพยังไงเนี่ยมองไปรอบตัวเห็นนักบอลมาแค่ครึ่งทีมเองอะ
เอ่อก็อเมเรียดูแลมากพี่เอ่อที่มาครึ่งทีมเพราะว่าสโมสรต้องการให้ทุกคนได้นั่งแบบสบายๆนะพี่แล้วก็จะได้ไม่ต้องเมื่อยขาไงเขาเลยจัดไปให้นักบอลทุกคนนั่งชั้นธุรกิจทุกคนต้องนั่ง business class แล้วก็ฉะนั้นเนี่ยที่นั่ง business มันไม่พอพี่ครึ่งทีมก็เลยมาช่วงเช้าแล้วเดี๋ยวก็อีกครึ่งทีมจะบินตามมาพี่
คุณผู้ชมครับจากรูปที่ผมถ่ายคู่กับเขานะฮะต้องบอกว่า เขาล่ำกันเยอะครับผมนี่มาตรฐานชายไทยฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนหนักหกสิบหกกิโลมุ้ยเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนแล้วถ้าเกิดไปหาข้อมูลนะฮะส่วนใหญ่จะบอกว่าเขาหนักเพียงหกสิบสามกิโล เขาจะเบากว่าผมสามกิโลได้ไงเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วทำไมล่ำขึ้นสักขนาดนี้ฮะมุ้ย
ผมรู้ว่าเอ่อการไปเล่นที่ยุโรปนะพี่นะผมต้องเผชิญกับเกมที่มันหนักขึ้นจริงๆฮะคู่แข่งที่แกร่งขึ้นหลังจากที่ผมรู้ว่าผมต้องไปเล่นบอลในสเปนเนี่ยผมก็มีเวลาตอนไหนก็เล่นเวทแล้วก็ฟิตเนสฟิตกล้ามเพิ่มเติมมาพี่
เท่าที่ผมเห็นนะครับมุ้ยเนี่ยเขาไม่ใช่คนหยิ่งนะฮะแต่เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากเป็นคนพูดน้อยแต่ยิงหนักแล้วก็ยิงเยอะด้วยนะครับหกปีกับเมืองทองยิงไปเกือบหนึ่งร้อยประตูครับผมก็เห็นเขายืนอยู่คนเดียวตลอดนะฮะไม่ยุ่งไม่ไปสุงสิงกับใครก็เลยอดถามไม่ได้ว่าเออในในทีมเนี่ยซีกับใครบ้างไหมเนี่ย
เอ่อยังครับพี่ผมมันก็พวกเงียบๆอยู่แล้วฮะเรื่องอุปสรรคภาษาก็ยังมีครับตอนนี้เริ่มเรียนคำที่จำเป็นฮะคำภาษาฟุตบอลบ้างเดี๋ยวก็คงต้องเรียนภาษาจริงจังฮะครูสอนภาษาน่าจะเป็นแฟนของโค้ชเยาวชนอาเมเรียนนี่แหละครับ
ก็เห็นตอนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของการปรับตัวผมก็เลยถามเขาต่อว่าอ้าวแล้วเวลาที่อเมริกาเราเนี่ยต้องเป็นทีมเยือนเนี่ยเวลาต้องเดินทางมุ้ยต้องนอนห้องเดียวกับใครใครใครเป็นรูเมทเราอะฮะ
<laughs> ตลกดีพี่เขาจับผมนอนกับประตู <laughs> เพราะเห็นเป็นผู้เล่นใหม่ทั้งคู่ครับ
นะฮะเรื่องภาษาผมก็เลยล้อๆแซวๆไปว่าก็หาแฟนเป็นสาวสเปนสิเขาก็ยิ้มแบบฮาๆฮะเพราะว่าเขามีหวานใจอยู่แล้วสวยด้วยและคุณผู้ชมทราบไหมฮะอยู่ที่นั่นนี่ เขาไม่ได้เรียกเขาว่าเทพมุ้ยหรือว่าธีรศิลป์แดงดานะครับแต่เรียกเขาเนี่ยนะฮะประมาณพระเอกช่องสามเลย โอ้โห เคนธีรเดชเลยเหรอเนี่ย
คืองี้ครับพี่เอ่อที่นั่นเนี่ยเขาชอบเอาชื่อจริงมาเรียกสั้นๆฮะอย่างชื่อพี่พีรพลเขาก็อาจจะเรียกว่าพีระส่วนผมธีรศิลป์เนี่ยพวกสเปนิชเขาก็จะเรียกผมธีระธีระอย่างเงี้ยพี่
หลังจากได้พูดคุยนะครับกับเทพมุ้ยหรือว่ามิสเตอร์ธีระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีโอกาสได้คุยกับอีกหนึ่งบุคคลของสโมสรซึ่งน่าจะเป็นคนที่เข้าถึงตัวยากพอๆหรืออาจจะยากกว่าเทพมุ้ยก็ได้เขาคนนี้ครับมิสเตอร์ Presidente ประธานของสโมสรอัลเมเรียจัดไป หลังจากคุยกับมุ้ยเสร็จนะครับทางทีมงานก็ได้แนะนำให้ผมรู้จักกับท่านประธานสโมสรยูดีอัลเมเรีย Presidente Alfonso Garcia Gabarron หลังจากที่ท่านประธานทราบว่ารายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์และ Top News ของช่อง สาม เราดังถึงขนาดเคยถูกเชิญไปเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของทั้งบาร์เซโลนาหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและยูเวนตุสแชมป์เกาโชของอิตาลีปีล่าสุดและ President Alfonso ก็บอกว่าว่างๆขอเชิญไปที่อัลเมเรียด้วยนะ แล้วก็บอกผมว่าของว่าของขวัญ Exclusive ให้ชิ้นหนึ่งว่าแล้วนะฮะก็หยิบเอาพินหรือว่าเข็มกลัดสโมสรแบบเดียวกับที่ท่านประธานติดอยู่บนเสื้อเนี่ยนะครับให้กับผมฮะผมนี่ดีใจนะครับแล้วก็อยากจะขอเปิดใจว่าการถูกเชิญไปทำรายการเมืองนอกนั้นถือว่าเป็นเกียรตินะครับแต่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดคือการได้โปรโมทและก็ยกมาตรฐานของวงการบอลไทยหากทีมไหนในเมืองไทยนะครับมีช็อตเด็ดๆอะไรน่าสนใจติดต่อรายการเราได้เลยนะครับที่อีเมลข้างล่างนี้เราย้ำเสมอครับว่ากีฬานอกบันเทิงนอกแค่สะใจแต่กีฬาไทยและบันเทิงไทยอยู่ในสายเลือด นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือเข็มกลัดนะครับของสโมสรอัลเมเรียที่ทางด้านของท่านประธานสโมสรมอบให้กับผมนะครับแล้วก็เป็นตัวเดียวกันเลยฮะที่ท่านประธานนั้นโอ้โหมีอยู่บนเสื้อของเขาด้วยนะครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับว่าบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดสโมสรไทยมีอะไรเด็ดๆท็อปๆที่อยากให้เราไปทำข่าวก็สามารถจัดมาได้นะครับที่อีเมลของเราก็คือแชมป์จัดไปอีกเรื่องนึงครับก็คือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วรายการของเรานะครับถูกเชิญไปสัมภาษณ์ผู้เล่นในลีก เอ็น บี เอ หรือว่าบาสอาชีพที่ดังที่สุดในโลกคือทาชกิบสันนะครับทาชกิบสันเล่นให้กับทีมชิคาโกบูลส์ซึ่งชิคาโกบูลส์นั้นรอมาแล้ว สิบหก ปีนะฮะหลังจากที่ไมเคิลจอร์แดนพาทีมเป็นแชมป์ สิบหก ปีแล้วครับยังไม่ได้แชมป์เลยนะฮะแต่ปีนี้ทาชกิบสันบอกผมว่าโอกาสที่จะเป็นแชมป์นั้นสูงขึ้นเพราะว่าผู้เล่นซูเปอร์สตาร์จะหายเจ็บกลับมาผู้เล่นซูเปอร์สตาร์คนนี้หายเจ็บกลับมาถึงขนาดที่ว่ารองเท้าจะมีรองเท้ารุ่นพิเศษผลิตออกมาเพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาของเขาเขาเป็นใครเก่งขนาดไหนและรองเท้าที่ว่าดีไซน์เด็ดอย่างไร Top News จัดให้ ตั้งแต่จบยุคของซูเปอร์สตาร์ไมเคิลจอร์แดนมาวันนี้ซุปตาเบอร์หนึ่งของชิคาโกบูลส์คือเดริกโรสเขาเกิดมาเพื่อเป็นซุปตานะฮะชื่อเขาก็รู้แล้วล่ะฮะว่าต้องเกิดมาเป็นซุปตาให้กับชิคาโกบูลส์โรสนี่แปลว่าดอกกุหลาบก็ได้นะครับกุหลาบสีแดงแดงเป็นสีของชิคาโกบูลส์ส่วนใครที่ชอบศึกษาภาษา English Rose เป็น past tense นะครับหรือกริยาในอดีตของคำว่า rise ซึ่งจะแปลว่าลุกพุ่งและรุ่งสู่ความสำเร็จก็ได้เบอร์เสื้อก็เก๋าๆง่ายๆเลยครับโดนๆเบอร์หนึ่งนี่แหละขนาดชื่อย่อ D Rose แปลเป็นไทยยังเจ๋งเลยฮะ D Rose หรือว่า Rose D ง่ายๆโดนๆ D Rose ถือว่าเป็นคนที่ตัวเล็กนะครับใน เอ็น บี เอ แม้สูงเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนแล้วก็หนัก แปดสิบหก กิโลเอาง่ายๆครับเตี้ยกว่าไมเคิลจอร์แดน เจ็ด เซนแล้วก็เบากว่าจอร์แดน สิบสอง กิโลแต่ปีแรกดีโรสก็เฉิดฉายฟรุ้งฟริ้งในการเล่นบาสอาชีพเขาสามารถคว้ารางวัลดาวรุ่งแห่งปี Rookie of the Year และ สอง ปีต่อมาในวัยเพียง ยี่สิบสอง เขาถูกเลือกให้เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดใน เอ็น บี เอ Most Valuable Player ซึ่งในประวัติศาสตร์ของ Chicago Bulls ครับก็มีเพียงไมเคิลจอร์แดนและก็ดีโรสนี่แหละครับสองคนนี้แหละฮะที่เก่งถึงขนาดได้รางวัลทรงคุณค่านี้ชิคาโกเห็นฟอร์มแล้วก็ต้องบอกเลยว่าจะต้องทำ everything ทุกอย่างเพื่อรั้งให้ดีโรสอยู่กับทีมไปนานๆว่าแล้วจัดไปยื่นสัญญาแบบใครเห็นไม่มีทางที่จะปฏิเสธลง ห้า ปีเซ็นกันเลย มูลค่า สามพันสองร้อย ล้านบาท เท่ากับปีละเกือบ หกร้อยสามสิบ ล้าน เดือนละ ห้าสิบสอง ล้าน หรือวันละเกือบ สอง ล้านบาท โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น เอ้า สามร้อยสามสิบสาม ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ดูแล้วกันว่าดีโรสดีเด็ดแค่ไหน แม้จะเก่งขนาดไหนมีสิ่งเดียวที่ดีโรสชนะไม่ได้แบบเด็ดขาดสักทีนั่นก็คืออาการบาดเจ็บ โอ้โห เจ็บทั้งเข่าซ้าย เข่าขวา ฤดูกาลที่แล้วก็แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ แต่ฤดูกาลนี้น่าจะกลับมาแบบฟิตเต็มร้อย และการ return ครั้งนี้ Adidas แบรนด์ดังกีฬาซึ่งมี D-Rose เป็นพรีเซนเตอร์ เตรียมจัดไปรองเท้ารุ่นใหม่สำหรับการเริ่มต้นครั้งใหม่ D-Rose ไฟว์ โดยนำเทคโนโลยีรองรับการกระแทกนะครับ ด้วยเม็ดโฟม แปดร้อย ชิ้น ตรงพื้นรองเท้าเนี่ยแหละครับ มีสี่สี ข้างหลังก็มีตัว D สื่อว่านี่แหละคือรองเท้าของ D-Rose เอาละครับ รองเท้าก็ออกมารอแล้ว คราวนี้รออย่างเดียวครับ รอ D-Rose กลับมาลงคอร์ตอีกครั้ง
ช่วงนี้นะคะไปตรวจสอบกันค่ะว่าประเด็นไหนคุณผู้ชมบทให้เป็น Top News ของเราค่ะ
ครับ เริ่มต้นกันที่อันดับสามนะครับ ทีศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ สุดหล่อล่ำบึกคุณนพจรสนะครับ ชีวิตคนไทยในแอฟริกาตะวันตกครับ
และมาดูประเด็นที่สองนะคะคุณผู้ชมบทให้ใน Top News ของเราวันนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องซุปตาไทยนะคะที่ไปโด่งดังเล่นให้กับทีมลีกสเปนนะคะคุณธีรศิลป์แดงดานั่นเองค่ะ
ครับ และลำดับสุดท้ายลำดับที่หนึ่งครับ ที่คุณผู้ชมถูกใจมากที่สุดครับ
ก็เป็นเรื่อง
ทีศูนย์หก นะครับ
บทเรียนยุทธวิธีสืบจับยาเสพติดนะคะก็เป็นแนวทางแล้วก็ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจสน.บางชันด้วยค่ะ
ครับผมช่วงนี้ไปติดตามผู้ที่ได้รับรางวัลเสื้อช่อง สาม เอส ดี ครับ ที่โหวตมาทาง สี่แปดสามแปดสามสองแปด ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะครับ
ค่ะก็ห้าหมายเลขผู้โชคดีนะคะรับเสื้อยืดจากช่อง สาม เอส ดี ค่ะทีมงานติดต่อกลับนะคะ
พ่อผมก็ได้ไปแล้วหนึ่งตัว
ได้หลายตัวแล้วนี่ใช่ไหมค่ะ
<laughs> คุณอรลินก็ได้
ทั้ง ค่ะทั้งหมดคือ Top News Variety ในวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ